ไปนั่งตรงนี้ไหม
นั่งเลย
ไปนั่ง
พี่เหมยนั่งนี่เลย
นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลยค่ะ
พี่ไผ่มา
ฮัลโหลค่ะทุกคนขอ energy หน่อยนะคะทุกคน
สวัสดี
โอ้สวยมากเลย
นั่งเลยนั่งเลย
สาวๆ
เดี๋ยวพวกหนูนั่งกินกินกันข้างบน
โอ้ยผมชอบอันนี้มาก
ผู้ชายแบ็คข้างหลัง
เท่ไหมคะคุณดิวชอบไหมคะ
โอ้ยอันนี้เท่มากครับทุกคน
ขึ้นมือหน่อยค่ะขึ้นมือโอ้ย
เราทำหยกเท่ๆนะคะ ให้แบบว่าถูกใจวัยรุ่นนะคะ
อันนี้เป็นเลดหยกนี่เจสซี่
สวยมากนะครับ แล้วลายสวยนะนี่คือหยกแบบแท้ไหมครับเนี่ย
หยกแท้หมดเลยค่ะ
คือแล้วกว่าจะ
จากก้อน
เจียระไนกว่าจะเอามาเชื่อมอย่างนี้ โอ้โหพี่ทำได้ไงครับ
มันเหมือนไม่หยกไม่ใช่หยก
ใช่ คือลายนี้ไม่เคยเห็นนะครับ
ใช่ เราอยากทำให้
อันนี้เราเรียกว่า Cuban Link ฮะ
โอ้โห
สำหรับยุคแบบ nineties นิดหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะ
บุกไปถึงเหมืองที่แคนาดา
โอ้โหโคตรสุดนี่ผมชอบมากลายแบบนี้
อันนี้คือเขาซื้อมาเป็นก้อนๆนะคะ
เออก้อนใหญ่แล้วหยก
นี่คือหยกแท้แบบ
ค่ะ
ไปที่เหมืองใช่ไหมคะไปเห็นใช่ไหมคะ
ครับชอบดูมากชอบดูมาก
พี่ นั่นแหละก็คือมาเป็นก้อนแล้วเราก็ผ่าหยก ผ่าหยกออกมากว่าจะเจียระไนออกมาคัดออกมา
อืม
เป็นเม็ดสีสวยๆแบบนี้อ่ะ
ค่ะ
สีเขียวนี่ค่ะ วันนี้ตะกร้าเรามีสามตะกร้าด้วยกันนะ
ใช่
วันนี้ราคาคือก็หลังเที่ยงคืนแล้วเนาะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่า
I love TikTok
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะจริง ๆ ทางพี่เหมยแล้วก็ Jade for You เนี่ย คือหยกไม่ต้องพูดถึงเรื่องคุณภาพดีอยู่แล้วมากกว่า สี่สิบ กว่าปีเกือบ ห้าสิบ ปี
ใช่ค่ะ
ที่ทำเรื่องนี้ตอนที่เจสซี่ไปหาพี่เหมยพี่ไผ่พี่ไม้ที่เชียงใหม่เนาะ
ใช่
ก็จะมีคุณย่าด้วยใช่ปะคะ
คุณย่ามามิเจ
คุณย่า
ใช่ค่ะ
ที่ทำอยู่ด้วยดังนั้นเรื่องเจดคือชำนาญอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องถามเรื่องคุณภาพอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ตอนนี้วันนี้เรามี สาม ตะกร้านะคะ ยังไม่จับเวลาแต่จะมาเล่ามาเล่าก่อนนะคะว่าประวัติของ Jade for You ประมาณไหนก็คือเหมือนที่พี่พลอยบอกเลย คือเดย์จะไปดูยกที่ต่างประเทศ ที่ อย่าถามอย่าถามเดี๋ยวจะไปต่อ
ค่ะ
ที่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 ไหนที่จีนที่จีนจะไป
ที่แคนาดา
จะไปดู
กัวเตมาลา
กัวเตมาลา
กัวเตมาลา China
แคนาดา
แคนาดา
ค่ะ
แล้วก็เหมือนที่ทุกคนเห็นในช่อง TikTok นะคะ ก็คือจะเป็นก้อนเลย แล้วก็พี่ไม้เนี่ย
เซียนหยกค่ะเซียนหยกค่ะ
ใช่นี่นะพี่ไม้ก็จะไปดูแล้วก็ไปทำให้หยกแตกเพื่อจะเอามาทำเป็นแบบนี้ และอยากจะบอกหยกมีหลายเกรดมากๆวันนี้นะคะ เรามีหลักร้อยไปถึงหลักเกือบหมื่น
ค่ะ
แต่ราคาเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งบอก แต่ราคาคือ
ปัง
ปัง
สำหรับไลฟ์
และแค่ตอนนี้อยากให้ทุกคนมีหยกนะคะ เพราะว่าหยกเนี่ยมันมากับความเชื่อด้วย
อืม
ให้พี่เหมยอธิบายดีกว่าว่า แต่ละสีแต่ละคุณภาพเนี่ยความเชื่อมันมีอะไร
ดีครับดี
โอเคนะคะ วันนี้นะคะ Jade for You นะคะ ดีใจมากนะคะที่ได้มาเข้าไลฟ์ของคุณเจนนี่นะคะ แน่นอนว่าเราจะเอาหยกคุณภาพดีๆ แบบก้อนหัวไม้มาลงงานกัน แน่นอนว่าหยกเนี่ยมันเป็นของอัญมณีทรงคุณค่าเนาะตอนแรกว่าจะมาบ้านคุณเจนนี่เนี่ยเรากำลังคิดว่าเฮ้ยมันจะมีแบบ volume ใหญ่ๆหรือเปล่า ปรากฏว่าวันนี้เราเอามาแบบหลักพันหลักหมื่นเส้น
ค่ะ
วันนี้นะคะหยกที่เราเอามามีสีเขียวค่ะ และนี่คือสีเขียวเป็น nephrite นะคะ จากแคนาดานั่นเอง คุณไผ่เป็นคนไปประมูลก้อนมันเองนะคะไซส์หกมิลนะคะ แล้วก็มีสีดำด้วย ซึ่งเราเอามาสองไซส์หกมิลกับเอ่อสิบมิลสองเส้นนี้เป็นอะไรที่เราขายมาตลอดตั้งแต่ ขายมาอยู่ในตลาด สี่สิบหก ปีแล้วนะคะดังนั้นวันนี้เราเอาตัวที่เรียกได้ว่าฮอตที่สุดที่เราแบบว่าทำเขาเรียกว่าลูกค้าชอบละกัน
อืม
ลูกค้าสนใจละกันนะคะ ลูกค้าแบบว่าเปิดใจรับของ เจ็ด for you สองเส้นแรกเอามาแนะนำให้กับสมาชิกแบบว่าคนคนที่อยู่ในไลฟ์ของครอบครัวของคุณเจนนี่ ให้ได้รู้จักหยกกัน และนี่คือหยกที่มีเขาเรียกว่าพลังละกัน
พลัง
สีเขียวคืออย่างนี้
Money money ร่ำรวย
อยู่ Money money money
เต้นไม่ได้
อ้าวอ้าวสีดำสีดำก็คือความสำเร็จ
ค่ะ
สำเร็จ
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 สำเร็จนะคะ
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 แล้ววันนี้นะคะแน่นอนว่าเราก็อยากที่จะเอาอะไรที่มันแตกต่างนิดนึง ให้แบบว่าให้หลาย ๆ ท่านได้เห็นว่าหยกก็สามารถทำได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ คือทำให้มันดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น เท่ใส่ไปไหนก็แบบว่าแตกต่างนะคะ และนี่เป็นดีไซน์ของคุณไม้เซียนหยกและคุณไผ่นั่นเองนะคะ ของ เจ็ด for you ค่ะ พี่ๆค่ะใครมาจาก เจ็ด for you รวมพลังของหัวใจสีเขียวๆให้พี่ๆแบบว่าด้อมหยกนิดนึงนะคะ เผ่าหยกของเรานิดนึงนะคะ วันนี้เดี๋ยววันแน่นอนว่าพี่จะทำราคาพิเศษให้ละกัน
ได้เลยครับ
และแน่นอนว่าหยกเนี่ยมันจะมีหัวไม้มันจะมีคุณภาพสูง วันนี้เราจะเอาแบบเกรดแบบว่าสูงๆมาให้
จ้ะ
เป็นตะกร้าที่เราปักอยู่แล้ว เราขายราคานี้มาตลอด แต่วันนี้มาบ้านคุณเจนนี่ขอแบบจัดแบบพิเศษนิดนึง
ได้ค่ะ
ขอจัดแบบว่าคุณภาพแบบว่าเกินเกินๆนิดนึง คุณภาพแบบหลักพันเอามาให้ในราคาพิเศษ
จ้ะ
แน่นอนว่ากดตรงนี้ได้เฉพาะไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวของคุณเจนนี่แม้แต่
ได้
เจ็ด for you เองเราไลฟ์มาประมาณเข้าปีที่ เจ็ด ปีที่ แปดเรายังไม่เคยให้ราคานี้เลยถ้าพร้อมหรือยังคะคุณบู
จ้ะ แม่เอาราคามาเลย
เอาราคานะคะคุณบูม
ใจเลยครับแม่
ทุกคนแป๊บนึงอย่าเพิ่งกด
ได้เลยค่ะ
เจซี่
อย่าเพิ่งกดแป๊บนึง
ได้ค่ะ
จะบอกว่าหยกเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่หมดเทรนด์จะกี่ปีกี่ปีหยกมันเป็นอัญมณีเขาเรียกว่าอัญมณี
จากสวรรค์
ที่ จากสวรรค์เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
จากสวรรค์เลยลอยลงมาจากฟ้าเพื่อนอยู่ในมือคุณ
สคบ อยู่สคบอยู่เห็นไหมล่ะเออ ผู้ปกครองอยู่ตรงนั้นค่ะเจสซี่
I love TikTok
Yes
Anyways จะบอกว่ามันไม่ตกเทรนด์ so even if you ซื้อบางที jewelry เนาะเราพูดถึง jewelry โดยรวมละกัน ถ้าใครไม่รู้แบบ history ของหยกไม่เป็นไรนะคะ แต่อยากจะบอกว่า jewelry ต่างๆ มันจะมีเทรนด์ของมันเนาะแต่หยกเป็นอะไรที่มีคุณค่าแล้วก็มีมูลค่าดังนั้นไม่ตกเทรนด์และถ้าใครยิ่งสายมูเดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ตอนที่เจสซี่อาประกวดนิดนึงให้ฟังตอนที่พี่เหมยเป็นสายมูที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีหยกมาเกี่ยวข้องด้วย เช่น
ค่ะ
จะต้องมีปากสีนี้จะต้องหยกจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีตำนานของมัน
ค่ะ
ดังนั้นทุกคนเปิดใจให้หยกหน่อยนะคะ
อ่ะงั้นแม่เปิดโปรโมชั่นให้ลูกเลยค่ะ
ขออนุญาต
มาค่ะ
เปิดโปรโมชั่นถ้าสมมติว่าเป็นลูกค้าเราจะทราบอยู่แล้วว่าเกรดนี้ เจ็ด for you เอาเกรดแบบว่าหลักพันมาลงงาน ซึ่งตะกร้าที่เราปักตลอดคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคุณบูม
จ้ะ
อืม
แต่วันนี้ให้กับคุณเจนนี่คุณคุณยิว แล้วก็คุณบูมคุณบูมเคยคุณยิวหล่อตัวจริงหล่อมาก
ครับ ขอบคุณมากครับพี่พี่ก็สวยมาก
วันนี้นะคะเราจะให้ในราคาเพียง เปิดราคาไปเลยเนาะ
เปิดเลยค่ะแม่เปิดเลยค่ะ
ไม่ตัดแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ละโอเค โอเคราคาได้
วันนี้
แล้วค่ะ
พี่ๆขาท่านใดที่เคยซื้อของ เจ็ด for you วันนี้เราให้ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ว้าว
ไม่เคยปล่อยต่ำกว่าราคานี้ นี่เลยค่ะกดได้เลยนะคะ พี่ๆจะได้ใส่หยกแท้นะคะ
จักรพรรดิเลย
ยังไง
อันนี้
เวลาแล้วนะคะ
อ่า
เขียวจักรพรรดินะคะ
เริ่มเลยนะคะ ทุกคนจับเวลาแล้วทุกคนอยากจะบอกว่าหยก
ค่ะ
is something ที่ไม่หมดเทรนด์
ค่ะ
มันคือตลอดกาลจริงๆ
ค่ะ
นี่ มันคือเขียวจักรพรรดิเหมือนที่พี่พลอยบอก
เขาเห็นเขาเห็นเลขห้าขึ้นน่ะ
มันสวยมาก
ใช่ไหมคะ
เขาได้คูปองหรือเปล่า
ได้คูปองเหรอคะ
อุ๊ยสวยจริง
หกเก้าเก้า
นี่มันสวยมากๆเลยตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะคะทุกคน
ชอบมากเลยอะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ยปรับหรือราคาเท่าไหร่
ผม ครับ
คุณยูชอบคุณยูมาตรงนี้ก็ได้
เท่าไหร่คะมีคูปองแล้วเหลือเท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบสี่บาท
ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคะ ทุกคนปกติทาง Jade for You ขายเป็นพัน อันนี้แค่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท และมีคูปองมาส่วนลดอีกเนาะอยากให้ทุกคนได้ลอง สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทเหรอ ห้าร้อยเก้าสิบห้า นี่ สวยมากๆเลย นี่คือตะกร้าแรกของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยเป็นสีทองที่เขียนว่า Jade for You จะได้รับประกันเลยว่าเป็นของแท้
เฉพาะแท็กเนี่ยวันนี้เราจะมีใส่แท็กสีเงินเจ็ด for you ด้วยกับสีทองแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าแอบทำแท็กไม่ทัน ดังนั้นขอว่าต้องบอกผู้เอ่อพี่ๆที่ได้ไปนะคะ เราจะมีแท็กทองกับแท็กเงินได้ไป แต่แน่นอนว่าเป็นแท็กแท้ของ Jade for You นะคะ เดี๋ยวจะมีการร้อยแบบว่าอย่างดีให้พี่ๆ แล้วเราจะคัดคัดเกรดอย่างดี ซึ่ง nephrite เนี่ยหินมันเป็นหินธรรมชาติมันจะมีคำว่าโครเมียม spot เขาเรียกว่า
ค่ะ
อัญมณีไปหน่อยไหมมันจะมีมันจะมีโครเมียมนิดๆนะคะ แต่น้อยมากๆ เราพยายามจะคัดเกรดที่สวยๆให้นะคะ แล้วก็ขนาด หก มิลนั่นเอง พี่ๆท่านไหนที่อยากได้กดตะกร้าได้เลยค่ะ
ค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนลองเปิดใจกับหยกดูนะคะ มันไม่ตกเทรนด์จริง ๆ เป็นอะไรที่ใส่ได้กับทุกสีวันนี้เจสซี่ใส่สีดำอะหยกก็สวยอะพี่พลอยพี่พลอย
ค่ะ
เขียว
เอ้า
ใส่สีขาว
เจสซี่ใส่สีดำ
อ๋อใช่ใช่
เจสซี่ใส่สีดำเขียวเข้า
อ๋ออ๋อ
เขียว
อันนี้พี่พลอยใส่ชุดสีขาว
ค่ะ
ก็ยังสวย
คุณผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ค่ะ
และคือจะบอกเลยว่าถ้าหยกแท้ๆนะคะ ต้อง Jade for You สำหรับเรื่องความเชื่อมั่นนะคือเนี่ยก็คือเป็น
อืม
family กันที่เราแบบรู้จักกันมานานรู้เลยว่าบ้านเนี้ยคือเซียนหยกจริง ๆ และอะไรที่เป็นเรื่องของหยกคือเขาตัวจริง วันเนี้ย
ค่ะ
มาในไลฟ์คุณเจนนี่ราคาแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วจริง ๆ กดวันนี้คือ
จริง
ถูกมากถูกมาก
แล้วอันนี้เราให้ราคาเดี๋ยว
เกรดแบบเนี้ย
ใช่ไหมคะ
จ๋า
อันนี้อันนี้
สีดำ
หยกดำอะ
ดำด้วย
ขอโปรมาเลยครับ
ได้ค่ะ
อืม
หยกสีดำนะคะ
ขอจึ้งกว่าเมื่อกี้นะแม่
ได้หยกสีดำเนี่ยปกติเนี่ยเราปล่อยที่ เจ็ดเก้าเก้า นะคะวันนี้หยกสีดำแปดมิลจากแหล่งสวยๆกัวเตมาลาคือส่องใกล้ๆแล้วมันจะสีดำแบบเข้มแบบนี้เลยนะคะดำขลับไปเลยดำเมี่ยมๆไปเลย
ค่ะ
สีดำเป็นสีของความสำเร็จเราให้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้โห
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดังนั้นสีแบบนี้ใส่ได้ทุกคนเลยนะคะ
อันนี้คือหยกแท้นะครับทุกคน
ค่ะ
ใช่แล้วมีน้ำหนัก
ทุกคนอยากจะบอกว่าหยกแท้มันไม่มีราคานี้แล้วนะ ปกติ และอยู่นี่ต้องระวังด้วยใน market นี้มีหยกปลอม so much
ค่ะ
และมันวัดยากจริง ๆ there's so much fake stuff ยิ่งออนไลน์ด้วยนะคะ บางทีเคยเห็นวิดีโอว่าที่คนเขาเอาหยกมาตีกันแล้วมันแตกบ้างไม่แตกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ดังนั้นคืออันนี้คือ real authentic แล้วก็คุณภาพคือแบบ ต้อง Jade for You จริง
อะไรนะที่ที่เขาอะไรนะเฟเก้เฟเก้
เฟกฟาเก้ฟาเก้
ๆฟาเก้ real or fake
ผมบอกเลยว่า
อันนี้ไม่ฟาเก้นะคะ
เจด for you นะครับขายแต่หยกแท้
อืม
แล้วก็เขาขายเนี่ยราคาที่ให้วันนี้คือขายเป็นราคาลูกปัดเลยทุกคน
จ้ะ
หยกแท้ไม่มีนะสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
จิ้มตะกร้าไปเลยครับนี่สีดำใช่ไหมครับสี่ร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วได้คูปองน่าจะเหลือ สามร้อยกว่าบาทไหม
ใช่นี่ทุกคนกดได้ไม่ถึง
บอกกันหน่อย
ค่ะ
เนี่ยผมชอบลายนี้มากทุกคนลายเนี้ยใครแบบ
แม่
อยากได้หยกนะ ซื้อไปเลยนะ
rate เท่าไหร่ rate
เดี๋ยวปักตะกร้า rate ด้วยนะ
ไม่ค่ะแม่เดี๋ยวบอกได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาพร้อมกันได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วคนคนใต้ชอบหยกมาก
เราจะได้สลับกัน
ตะกร้าเลทเลทชิ้นนี้เนี่ยราคาป้ายคือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างที่พี่ๆที่เขาดูในไลฟ์เนี่ยเขาจะรู้ว่าเราขายราคา
งานละเอียดมาก
ดีที่สุดคือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะทำราคาพิเศษ
อุ้ย
ขอพิเศษนะคะ
พิเศษที่สุด
หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม วันนี้เราลดเหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ให้พี่เหมยโชว์
ราคา
quality
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ และนี่เป็นเลท Cuban link นะคะ ใครจะคิดว่าหยกสามารถเอามาแกะเป็นแบบว่าเลทโซ่ได้นะคะ แล้วสามารถแบบว่าใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงจริง ๆ แล้วแบบนี้นะคะ เราสามารถต่อเป็น สอง เส้น
ค่ะ
แล้วใส่เป็นสร้อย choker ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานจิวเวลรี่ด้วยความที่หยกมันมีความเหนียวค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ไม่ต้องกลัวแตกนะคะ หรือแบบว่าพี่ๆท่านไหนบอกเอ๊ะซื้อหยกไปแล้วใส่แล้วใส่ทุกวันได้ไหมใส่ได้เลย ใช่แต่ต่อแบบนี้ค่ะคุณยิวแล้ว
ใส่
สามารถใส่เป็นคอได้เลย
อืม
ขออนุญาตขึ้นคอให้คุณยิวนะคะมาเดี๋ยวพี่เหมยขอขึ้นคอให้นะคะ
คงจะน้อยไป
หลวงพ่อหยก
ได้เลย
นี่พ่อหยกพ่อหยก
ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่า
อุ๊ย
ไม่ได้สอง
อยากจะบอกว่าเท่มาก ๆ เลยนะคะ เอาไป styling เองได้ที่บ้าน ใครไม่เคยลองหยก สามารถกดได้ตอนนี้เพราะว่าราคานี้คือที่สุดแล้ว
ใช่แล้ว
เส้นหนึ่งไหมอีกเส้นหนึ่ง
อีกเส้นนึง
เส้นหนึ่งตรงแขน
นี่
เส้นหนึ่งใส่แขนไปแล้ว
ก็จะใส่เป็นเลทคอได้
โอ้เท่มาก
ทุกคนจ๋าพี่เขาซื้อมา สาม เอส เค ยู นะคะ เดี๋ยวเติมเวลาให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จะบอกว่าหยกเนี่ยเขามีความเย็นเนาะแล้วเป็นอะไรที่แบบ
อันนี้ยาวไปเลยค่ะ
เนี่ยใส่แล้วเย็น
คือคนจีนอ่ะเขาใส่หยกกันมา หกพัน เจ็ดพัน ปีแล้ว
ใช่
คือเป็นอะไรที่แบบคือพลังของหยกอ่ะถ้าใครได้ใส่หยกจะรู้ว่าเวลาเราใส่หยกกับตัวหรือมีหยกในบ้านอ่ะ บ้านเราจะร่มเย็นสงบร่มเย็นเนาะ
ใช่
แบบเออหรือบางทีนะใส่แล้วจะรู้จะสัมผัสได้มันเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง
คือบ้านไหนมีหยกเนี่ยคือเขาจะใครใส่หยกเนี่ยก็คือเป็นคนรวยอะครับ <laughs> คือจะดูรวยมากนะครับสำหรับคนบ้านผมเนี่ย
อืมใช่ดูรวยแต่ว่าราคานี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะยังไม่
ยังถูกมากทุกคนจับต้องได้
ยังไม่ลองยังไม่ยังไม่เคยเล่นหยกนะคะ จะต้องลองเลย
ค่ะ
มากกว่าคำว่าสีเขียวยังจะมีสีดำอีกนะคะ ทุกคนนี่มี two colors
ไปดูได้เลยนะครับของเจ็ดอยู่อะทุกคน
นี่เลย บาง สีเขียวคือใส่ได้กับทุกอย่างแล้วก็จะชัดเจนว่าเป็นหยก แต่ถ้าคุณอยากเท่มากกว่าคนปกติเนี่ย ก็จะต้องเป็นสีดำถ้าคนที่รู้จริงก็จะรู้ว่า you cool จริง นะคะ นี่เขากำลังใส่สร้อยคอ choker กันอยู่นะคะ แต่อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนลองกดดู นี่เดี๋ยวเจสซี่จะลองใส่ให้ดูนะคะ เป็นอย่างนี้เลย
พี่พลอยได้ไหม
ได้
ขอขออนุญาตนะครับ
นี่เลย
ให้พี่พลอยหน่อยครับ
สวยมาก ๆ นะคะ ทั้งสีดำทั้งสีเขียว อันนี้จะออก feel เท่ ๆ นิดนึงเนาะแต่อันนี้จะเป็น everyday และอยากจะบอกว่าช่วงที่เจสซี่แบบทำอะไรเครียดๆเจสซี่ก็จะถืออันนี้ไว้ ที่บ้านก็มีหยกที่บ้านนะคะ มันเป็น staple เลย และถ้าใครไม่เคยเชื่อหรือไม่เคยมีหยกที่บ้านอยากให้ลองดูจริงๆ
คูปองมาแล้วครับคูปองมาแล้ว
เพราะว่าพลังงานมันดีจริง ๆ นะคะนี่
คือคนจีนเขานับถือหยกเนี่ยมาแบบโอ้โหหลาย
โอเค
ร้อยปีเป็นพันปีนะครับ
ค่ะ
หยก
อุ้ย
ดู rocker ทันทีเลยนะเนี่ย
ร็อกเกอร์เนาะดูเท่เลยอุ้ยพอดีเลยค่ะ
ใส่เป็น choker
อุ้ยเย็นมากอ่ะ จริงๆ
หนาวเลย
หนาวเลย
ใส่และหนาวอากาศร้อนๆช่วงนี้นะคะ ทุกคนต้องซื้อหยกไปใส่นะคะ
คือมัน
ว่า
เป็นความมงคล
เย็นเลย
เหมือนเป็นมงคลด้วยความที่เป็นหินจากสวรรค์ใช่ไหมอย่างที่บอก คือความเชื่อของคนจีนอยู่แล้วแหละ แล้วก็คนไทยทุกคนเชื้อสายจีนอาจจะรู้เลยว่าหยกคือเป็นอะไรที่เป็นของมงคลมาก
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ๆอืม
วันนี้ตั้งใจเอาแบบราคาพิเศษมาให้พี่ๆสามารถกดเข้าตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยได้มีมีสร้อยสร้อยหยกเลยนะเหมยเชื่อได้ว่ารอบนี้เนี่ยพี่ๆจะได้สัมผัสหยกแท้นะคะ แล้วก็ได้ใช้หยกที่แบบว่าคุณภาพดีๆกัน เราสามคนตั้งใจมากๆ แบบคัดคุณภาพสูงๆออกมาให้พี่ๆกันนะคะ
จริง
ค่ะ หลายท่านนะจะมีแบบลูกค้าของเรามาตรงนี้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่เคยซื้อหยกเจ็ดฟอยูไปบ้างสามารถแบบกดเพิ่มได้เลยนะคะในไลฟ์ตรงนี้นะคะ
เมื่อกี้อ่านไม่ทัน
ตกใจไหมคะว่าไม่เคยเห็นราคาแบบนี้
ใช่
เฉพาะไลฟ์นี้จริง
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง
ใช่ค่ะ
ๆพิเศษสุด
ยูยูซื้อข้าวกันกินแบบมากกว่านี้เข้าใจไหม
ให้ คนดูว่าวิธีหาหยกกว่าจะทำมาแบบเนี้ย
อ่า
ว่า
เชิญมาเลยค่ะ
ยากแค่ไหนอะไรเงี้ย
คือหยกมันอย่างคนจีนเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเป็นอัญมณีจากสวรรค์นะครับ ซึ่งมีความสามารถในการปรับสมดุลร่างกายนะเวลาเราเราหนาวเขาจะอุ่น เวลาเราอุ่น เราเขาก็จะให้ความเย็นกับเรานะครับ ก็แหล่งที่เจอหยกนะครับหลักๆของโลกเนี่ยก็คือประเทศจีนนะครับสำหรับ nephrite นะครับ แล้วก็จะมีแคนาดานะครับ อันนี้ถือที่ที่ใส่ที่
สีเขียวชัดๆนี่จากแหล่งแคนาดา
แคนาดาดีที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เอ่อสีดำเนี่ยเป็นแหล่งใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ ได้รับความนิยมมาก ๆ นะครับ มาจากเอ่อกัวเตมาลาใครเคยได้ยินกัวเตมาลา
กัวเตมาลาก็ได้ยิน
จริงเป็น
ถือว่าดำที่สุดแล้วนะ
สวยมาก
ขาวหรือว่ามีแบบเป็นสีอย่างอื่นในเนื้อนะฮะแต่อันนี้ถือว่าดำสนิทเลย
ค่ะ
ดำเกลี้ยง
ครับ
เจสซี่ชอบสีไหน อันนี้สี่เก้าเก้าเนาะ
สีดำ
ชอบสีดำชอบสีดำแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวแตกบางทีเรามองว่าไม่อยากใส่ของแพงตรงมือเพราะว่ากลัวแตกแต่อยากจะบอกว่าชีวิตประจำวันก็ใส่ได้เจสซี่ไม่เคยเห็นพี่เหมยไม่มีหยกตรงตัวนะคะ ใส่ได้แล้วก็ไม่แตกเนี่ย บางที stack กันอย่างนี้เลยให้มันเท่ๆ stack it up อย่างนี้เลยนะคะทุกคน
จะพันพันแล้วครับตอนนี้สีเขียว
นี่
จะลดอีกไหมแม่
ราคาเหลือเท่าไหร่
แข็งไม่แข็ง
เดี๋ยวจะมี flash sale พิเศษไหมคะ
เอาทุ่มลงไปบนพื้นเลย
อันเนี้ยเหรอ
กี่พันกว่าบาทเองตอนนี้นะ
ทุกคนมันไม่เป็นรอย ไม่เป็นรอยนะคะนี่
หยกนี่แกร่ง
ได้ไหม
เหนียวแกร่งที่สุดในโลกนะเป็นเป็น
และมันเท่มากๆ อยู่ถ้า you มีหยก is so cool
It's so cool
ใช่
จะบอกว่าจะขอจะขอ
เท่จริงๆ ดู
พอเลยพี่
ขอจะขอเจ็ด lady จะขอเซียนหยกขอกันตรงเนี้ยแหละ
เอาสิ
เอาทำอะไรกัน
แต่ถ้าเขาอยากได้ rate นี่ไง
แค่นี้ก็สี่สอง
ก็คืออีกอีกแค่อีกแค่ห้านาทีเนี่ยเราเราเราเอาสนุกสนุกไหม
อืม
เรา
ต้องจัดครับต้องจัดครับเจ็ด for you มาทีครับ
เอาอย่างนี้
ใช่ไหมคะ
ห้านาที
คือให้ห้านาทีสุดท้ายนะ
ต้องสร้างปรากฏการณ์ร่วมกันหน่อยเนาะ
ปกติเราปล่อย วันนี้สี่หกเก้าเก้าเก้าวันนี้ให้สี่เก้าเก้าเอาแบบว่าปิดปิดไลฟ์ตรงนี้ด้วยกันแบบว่าเนี่ยอีกห้านาทีสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามเก้าเก้าเก้าใครอยากได้เลทหยกคุณยูค่ะเลทหยกเส้นนี้นะคะ จะให้สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปกติ
ทุกคนไม่มีอีกแล้วนะ
เลยนะครับทุกคน
ไม่มีอีกแล้ว เอาจริง ๆ ถ้าบอกว่าซื้อแล้วซื้อแล้วไปขายต่อก็ได้
สดๆตรงนี้เลยนะคะ
แล้วดูนะครับกว่าเขาจะแบบแกะให้มันเป็นลายนี้แต่ละอันแต่ละอันแล้วมาต่อกันเป็นเส้นหนึ่งอ่ะ
อืม
ทุกคน
ปรับความยาวได้ด้วยนะรุ่นนี้นะฮะ
วันนี้คือ
ความยาวได้
มามาสร้างปรากฏการณ์เนาะ
ค่ะ
ไม่เอาอะไรอยู่แล้ว
สามพันกว่าบาท เดี๋ยวลูกค้ากดได้แค่สามพันเก้าเก้า number one จะบ้า
คูปองเสร็จนี่เหลือ
นี่หยกแท้นะครับบอกก่อน
ทุกคนหยกแท้
Jade for you นะ Jade for you นะ
Jade for you is so ดัง so famous แล้วก็บินไปทั่วโลกเพื่อจะเอา
So ดัง อืม
jade ที่ดีที่สุด Jade is หยก
อืม
ที่ดีที่สุดมาในประเทศไทยและที่พี่เหมยกับทาง Jade for you ตั้งราคานี้ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้สัมผัสความพิเศษและมหัศจรรย์ของหยกจริง ๆ เหมือนที่พี่ไม้บอกนะคะ ตอนเราร้อนมันจะเย็น ตอนเราเย็นมันจะร้อน keep เราอุ่น จริง ๆ มันเหมือนเป็นเพื่อนสนิทเราเลย ไม่ต้องมีแฟนไม่ต้องมีอะไรเลย
ให้พูดใหม่สิให้พูดใหม่
มันจะเก็บเราอุ่นไม่ต้องกอดอะไรเลยแค่มีหยกอยู่มันมหัศจรรย์เหมือนพี่พี่เหมยบอกมันลงมาจากสวรรค์
แบบ
มันจะบางทีมันจะมาในถุงอย่างนี้นะคะ
เขียวค่ะ
ครับ
อ๋อ
เป็นถุงสีเขียวแต่ถ้าเลทจะไปกับกล่อง
นี่ส่งไปให้ลูกค้าเป็นแบบนี้นะครับ
ถ้าเลท
สำหรับลูกปัดนี้
ถ้าเป็น
ถ้าเลทจะไป
ถ้าเลทจะมาแบบนี้เลย packaging สามพันสามพันเก้าร้อยเก้า
โอเค
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลักชูขนาดนี้
สามนาทีสุดท้ายครับทุกคนลดให้เต็มที่แล้ว
คนฝาก กดให้เจสซี่หน่อยกับ Jade for you หน่อยนะคะ ฝากกดกันเลย เอาไปลองใส่กันดูถ้าพลังงานไม่ดีจริงก็มาพิมพ์บอกกันทีหลัง แต่อยากจะบอกว่ามันดีจริง
อืม
แล้วก็สวยด้วยประเด็นปกติหยกทุกคนมองว่าอาจจะแบบโอนอาจจะเป็นคนที่แบบเนาะคนที่มีอายุเขาใช้ แต่ดูดีไซน์ดูดีไซน์
Jade for you เขาทำดีไซน์แบบ
ดูดีไซน์อันนี้
สวยครับสวยใช้ได้ทุกคน
คือ เท่ มากๆ ใส่ได้ทุกคนจริง ๆ
ค่ะ
และ มากกว่าคำว่าเท่
ใส่แล้ว ดูไม่เชยอ่ะอันนี้คือ
ดูไม่เชย
เย็นมาก
ไม่เป็นอะไรหนาวเลยแหละใส่แล้วปิดแอร์ได้เลยนะคะ
เจสซี่
จริง
เลยเหรอ
เลิศที่สุด
คือ คือหยกเนี่ยมันมันเป็นก้อนหินนะครับทุกคนเป็นก้อนหินใหญ่ๆนะครับแล้วข้างนอกเป็นเหมือนก้อนหินแต่ว่าเขาต้องผ่าออกมาว่าดูว่าเป็นหยกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก้อนหนึ่งใหญ่ๆนะ
เออ
แบบขอบคุณพร
หยกอ่ะได้นิดเดียวเองนะครับแล้วเขาเขาคัดนะกว่าจะแบบว่าแบบอันนี้มันเกลี้ยงขนาดนี้ไม่มีอะไรเจือปนเลยเนี่ยเนี่ยผมว่าแบบไม่รู้ภูเขา
ใช่เลย
คุณภาพดีมาก
กี่ลูก <laughs> ขุดมาแล้วเนี่ยเจ็ด
ไม่ใช่ทุกก้อนที่จะทำได้นะครับคุณภาพเขาเรียกว่าหนึ่งหนึ่งในร้อยในร้อยก้อนเนี่ยจะได้ได้ก้อนที่เอา
for you เนี่ย อืม หนึ่งในร้อยเลยใช่ไหม
หนึ่งในร้อย
มาเนื้อดีๆจริงๆนะครับเพราะว่าไม่เหมือนทอง
นี่นางงามมาแล้ว
อ่ะร้องหน่อยร้องหน่อย
ไม่เหมือนอย่างอื่น
นางงามมาแล้ว
ร้องหน่อยขอหน่อยขอฟังหน่อย
อืม
กดก่อน
ผมชอบดูคลิปบ้าเวลาเขาไปผ่าแล้วก็ลุ้นว่าแบบ
ชอบชอบคลิปไหนครับชอบคลิปไหน
หลายคลิปเลยครับมันมากเวลาดูลุ้นตื่นเต้น
อืม
แต่มันต้องลุ้นจริงๆเนาะตอนที่เรา
เหมืองหยก
เออ
เปิดหยกมาค่ะเราจะไม่ทราบว่าข้างในมันมูลค่าเท่าไหร่เพราะมันก็คือก้อนหินจากธรรมชาติ feel
อืม อืม
อืม
ประมาณเพชรหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันต้องลุ้นกันและนี่ทาง
ใช่
Jade for You คือไปดูเองเลยบินไปกัวเตมาลา อะไรอีก
แคนาดา
แคนาดาอ๋อ
คุณหันไปทางโน้นสิ
รอบโลกรอบโลกเลย
sorry บินไปรอบโลกจริงๆแต่ที่เจสซี่รู้ว่าตอนนั้นเจสซี่ตอนที่เราร่วมงานกันเนาะไปพม่าบ่อยมากเพราะว่าไปคัดหยกมาเองเลยตอนนี้สีดำนี่มาจากกัวเตมาลานะคะ
พม่าครับ
นี่สุดๆเลย
มันดำแบบดำสนิทเลยนะครับ
ดำสนิทเลย
ใช่
แล้วมันคือหยกแท้นะครับทุกคนหยกสีดำครับหายากครับ
สร้อยคอ
ตอนนี้กำลังฮิตเลยครับ
สร้อยคอพลอยก็คือสองเส้น
นี่
อือฮึ
เลสสองเส้นเอาไปต่อกันได้แบบนี้เลยค่ะเป็นดีไซน์ขึ้นคอ
อันนี้เอามาต่อกัน นี่ปกติบอกก่อนนะว่าขาย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับที่
อืม
เจ็ด for you นะแต่ตอนนี้เขาลดให้พิเศษเฉพาะช่องเจนนี่นะครับเหลือแค่
ค่ะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สามเก้าเก้าเก้า
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
พรุ่งนี้ราคาเด้งกลับไป
พรุ่งนี้ราคาเด้งกลับไปเป็นราคาเดิม
ค่ะ
หลังจากเราลงไลฟ์นี้นะคะ
ขอบคุณมากนะครับน่ารักมากเลยเจ็ด for you
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันจะราคามันจะกลับไปนะถ้าใครอยากลองเล่นหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ย แปดพัน มันราคาสูงจริงๆแต่ว่าชอบดีไซน์มากๆอยากให้ทุกคนลองกดไปลองใส่ดูจริงๆ
อืม
มีกี่ไซส์คะ
มัน mix and match ได้
เวลาเราปรับไซส์เราปรับยังไงคะถ้าลูกค้าซื้อไปใส่ไม่พอดี
เดี๋ยวเราจะมีการปรับให้
ลด อืม
เรามีการปรับให้ค่ะสามารถแจ้งกันได้เลยเนาะ
แจ้ง ใช่ แล้วหน้าร้านเรามี
หน้าหน้าร้านก็มีด้วย
มีคนดูแลตลอดเวลาครับ
มีคนดูแล
ใช่ค่ะ
มีแอดมินดูแล
ตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าหลวมไปส่งไปให้แล้วแล้วหลวมสามารถแก้ได้และเจดที่เหลือยกที่เหลือก็จะส่งกลับให้คุณ
ยกที่เหลือ
ใช่
ลูกครึ่งครับตัวทีลูกครึ่งลูกครึ่ง
เออ
อืม ค่ะ
ค่ะโอเคตอนนี้ก็คือสีดำกับสีเขียวเจสซี่ใส่พี่ๆเขาดูหน่อยตอนนี้เหลืออีกแค่สี่สิบวินาทีสุดท้ายนะคะ
ได้เลยค่ะ สี่สิบวินาทีสุดท้าย
เลทเลท สามพันเก้าร้อย จะเด้งขึ้นไปที่หกเอ่อ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทันที
มันจะกลับไป แปดพัน กว่าบาทแล้วนะทุกทุกคน
ใช่ค่ะ เราไม่เคยปล่อยราคานี้วันนี้ทำให้ราคาคุณเจนนี่อย่างเดียวนะคะไหนๆมาแล้วเรา
นี่
พลาดไม่ได้ครับ
ทำแบบว่าจัดเต็มให้อยากให้ทุกคนได้ใส่หยกแท้
จริงยูอยากจะบอกว่ามันเล่นไฟดีมันเล่นไฟดีมากๆมันเงางามมันเนียนมันละเอียด
คนจริงของ เจ ฟอร์ยู ค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่ทำให้แบบเจ็บมือตอนใส่บางทีหยกถ้ามันคัดมาไม่ดีมันจะเจ็บเนาะอันนี้คือกลมแล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักด้วยมันค่อนข้างมีน้ำหนักสีดำก็สวยเหมือนกันนะคะนี่สีดำก็จะเป็นคลาสสิกสีดำคือถ้าคุณเท่จริงก็ก็จะรู้แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้หยกแบบจริงๆก่อนให้คนรู้ว่าหยกจริงๆและยังจะบอกว่ามีโลโก้
อืม ค่ะ ค่ะ
Jade for you รับประกันเลขเก้านำโชคเพราะว่าเจดมันคือเกี่ยวกับจีนเนาะถ้า
อ่า
ค่ะ
ใครสายมูสายอะไรอย่างเงี้ยต้องเลยต้องเอาไปใส่เลยนะคะนี่
โอเค
ค่ะโอเค
อืม
โอเค
ยอดโอ้โห
เออ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
กระจุยกระจาย
ยอดขอดู
กดกดกด
ทุกคนมัวแต่กดใช่ไหม
ลองขอดู
กดดูนะคะ ดูยูมันน่ารักมากมี
ตอนนี้ลูกค้าขอลดราคาเส้นเล็กเนี่ยเยอะมากเลยถ้าพี่ลดเนี่ยลูกค้ากดเยอะนะครับ
เล่นด้วย
จริงเหรอ
ใช่
สุดๆเลยนะเนี่ย
อันสีเขียว
ทุกคนมันคือหยก
ถ้าสมมติลดได้
มันคือหยก
เดี๋ยวจะต่อเวลาให้นะ
ถ้าลดได้
เส้นเล็กคือสีเขียวหรือสีดำสีเขียว
สีเขียวเหรอ
สีเขียวคือหกมิล
สีอะไรครับเอาสีอะไร
ดำคือแปดมิล
ทำไงดี
รถสีเขียวบอกรถสีเขียว
สีเขียวที่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อกี้เราให้เท่าไหร่นะ
ได้ไหมแม่เดี๋ยวหนู
เมื่อกี้ถูกมากแล้วนะเมื่อกี้ประมาณเจ็ดร้อย
หรอ
วันนี้เจ้าของแบรนด์มา
เอาไงเอาไงรีบตัดสินใจ
แท็กทีมมากๆ
แต่อยากจะบอกทุกคนต้องเข้าใจนะว่าเราอยากให้ทุกคนลองแต่ว่าหยกที่มีคุณภาพมันมากับราคา
มันแพงมากครับ
คนบินบินกันไปจริง
คือหยกเนี่ยใครใส่หยกนะ ความรู้สึกเหมือนใส่ทองอะครับเมื่อก่อนคือ
เวลาบาดเจ็บ
หรอ
เขาแบบว่ามันแพงนะครับ
ใจมา
มันแพง
แล้วแต่
เพราะมันหายากเป็นอะไรหายากหยก
แล้วแต่แม่เลยแล้วแต่แม่เลยค่ะ
งั้น
อ่ะแม่พูดเลย
วันนี้เขาลดให้นะครับ
เอาอย่างนี้
วันนี้เขาลดให้นะครับ
อันนี้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ๆ ให้ให้ ซี อี โอ เขาคุยกันก่อนแต่เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูหยก
อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวให้เวลาพิเศษ
สีสวยมากอ่ะอันนี้คือในไฟ
เขาทดเวลาบาดเจ็บตั้งห้านาที
เอาอย่างนี้บูม
สามแม่สาม
ครับ
เอาสามอ่ะเร็ว
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าสามนาทีสาม
สามนาที
ครับ
เส้นไหนคะ
สีเขียวครับ
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจากเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ยราคานี้นะนาทีเดียวก็หมดแล้ว
อ่ะแม่เติม
นาทีเดียวก็หมด
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดเวลา หนึ่ง นาทีค่ะ ทุกคนกดตอนนี้เลย หนึ่ง นาทีเท่านั้น
หยกเนฟไฟเขียวจักรพรรดิจาก
เขียวจากกระพัดจากประเทศแคนาดา
ครับ
แค่บินไปแคนาดาค่าตั๋วก็เยอะแล้วนะคะทุกคน
อ่ะ
ตะกร้าขึ้นยังจ๊ะ
กดได้สี่สี่ร้อยกว่าบาท
เอาให้ทันนะคะ
ห้าร้อยเก้าบาท
ให้แบบว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าให้ทุกคนได้ใส่หยก
สีสวยมาก
จะได้รู้จักเจด for you วันนี้เรามาแบบ happy ได้เข้าบ้านคุณเจนนี่นะคะ
เส้นนี้เลย
ได้ใส่หยกแท้เนาะ
อืม
ราคานี้หนึ่งนาทีค่ะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ยพูดอีกที
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ทุกคนจะต้องกดตอนนี้เลย
จาก
อันนี้คือขาดทุนได้ยินจากปากของ ซี อี โอ แล้ว
จากสองพันบาท
ใช่ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่เชื่อเข้าไปดูในตะกร้า
และยูมันแบบอยากจะบอกว่าทุกเม็ดไม่เหมือนกัน อันนี้คือการดูวิธีด้วย ถ้าคุณได้ไปและทุกเม็ดสีเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะ มันคือ fake มันคือฟากี้แต่อันนี้คือ real อันนี้คือ real เพราะว่าทุกเม็ดสีจะไม่เหมือนกัน มันจะละเอียดอ่อนไม่เหมือนกัน และถ้าเข้าแสงเนี่ย you จะเห็นความใสของมันเลย นี่คือการดูว่าหยกของเราคือหยกแท้และมีคุณภาพที่สุด บินตรงมาจากประเทศแคนาดานะคะ ทุกคนไม่ต้องบินไปเอง เพราะว่าเขาบินไปให้เราแล้ว ดังนั้น เรากด ได้เลยนะคะหมดหมดเวลาแล้ว
ว้ายหมดแล้วเหรอ
ทันไหมทันกันไหม
ทันไหมคะ
มีมีหน้าร้านไหม
ทันไหมคะ
มีค่ะ
มีหน้าร้านไหมทุกคนไปเช็คราคาหน้าร้านได้เลยนะ
ครับ
ไม่มีทางถูกกว่านี้แน่นอน
สารสินนะครับ search ได้เลยเจ็ดประโย
บาทตลอดค่ะ
ครับ
ตะกร้าคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตลอด
นี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตลอด ตอนนี้เนี่ยได้ราคานี้คือขอบคุณมากครับ น่ารักมากเลยติดอยู่ครับขอบคุณพี่บอยขอบคุณพี่จี้ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เดี๋ยวเปิดอันนั้นหน่อยจ้ะเดี๋ยวคิดอันนี้ให้แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวคิดเป็นยอดขายนะคะ
ค่ะ
แม่จ๋าขอดูเป็น rate ค่ะ ขอดู rate กับไอตัวดำๆมีสามสิบเก้า
ยอดรวมประมาณล้านกว่าบาท
ยอดรวมประมาณล้าน
เวลาเดินทางไปไปเมืองจีนเนี่ย
แต่ฝากฝากเพื่อจะดูยอดลูกค้า
ซื้อหยกปลอมมา เจ็ด for you เลย
แล้วก็ปากอันใหญ่เลสค่ะ
จัดให้นะ
ทุกคนยังกดได้อยู่นะตอนนี้เขายังไม่ได้เราออกกด
ว่าราคา
กดกดกด
ราคาหยกแท้
ครับ
ยกแพ้พี่มาหน้าลงมาหน่อย
ราคาหยกแท้นะครับ
เมื่อหยกแท้และสีแท้ด้วยนะสมัยนี้นี่หยกแท้แต่สีปลอมก็เยอะ
เอ้าเหรอครับเป็นสียังไงครับ
ใช่ สีย้อมนะฮะคือใช้หยกจริงเนี่ยแต่ไปย้อมสี
อ๋อแต่สีมันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้สวยแบบนี้
ใช่ฮะ
ทำเขียนให้หน่อยว่าตะกร้ามีใครเขียนไหม
อันนี้คือเขาคัดจริง ๆ นะครับทุกคนคัดแบบคัดดีมาก
เนื้อก็เป็นอีกตัวตัวแปรที่สำคัญนะครับเวลา
ๆอ่าอ่า
สีกับเนื้อเนี่ยสำคัญนะครับ
อันเนี้ยมันมากทุกคนไปต้องไปศึกษาครับว่าหยกเนี่ยมันลึกมากนะทุกคน
นี่ไง
หยกเหมือนกันไม่ใช่ราคาเท่ากันนะครับผมบอกให้
แต่มีเรามีเวลาแค่สามนาทีไงให้ราคา
ขอโทษที่
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ที่ที่กดเก้าเก้าไป
ค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยอันนี้ต้องพิเศษจริงๆนะครับขอบคุณมากน่ารักมากจริง
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ยอดขายไปได้สามสามสามตัวนะคะ ได้ล้านกว่าบาทค่ะ
เลิ
ๆขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เอาเลยถอด
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเจสซี่จะโผล่มาเรื่อยๆนะคะ
สวยใส่เลยใส่เลย
ขอบคุณมากครับ
แล้วหยก